มาต่อกันมาต่อกันแบบรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันกันนะครับ ก็ไปเลยครับ The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ซากปรักหักพัง สอง แองเจเล่พยายามที่จะหยุดเคอร์แมนจากการโจมตีเขาอีกครั้งด้วยการใช้โลหะแข็งกับแขนของเขา นี่อาจเป็นวิธีเดียวที่จัดการกับความแข็งแกร่งที่สูงของเขาได้ มีของเหลวโลหะเล็กน้อยเคลื่อนย้ายไปที่ใบหน้าของเคอร์แมน พยายามที่จะเข้าไปในปาก หูและจมูกของเขา เคอร์แมนขบริมฝีปากขณะที่เขาพยายามที่จะทำลายชั้นโลหะแข็งตัวหลังจากผ่านไปหลายวินาที โลหะที่เคลือบก็เริ่มแตก เคอร์แมนยกมือซ้ายขึ้นและพยายามที่จะต่อยแองเจเล่ พลังของเขานั้นแรงมากจนทำให้น้ำหมุน ตุบ กำปั้นของเคอร์แมนโดนบาเรียโลหะของแองเจเล่ แต่มันแทบจะไม่มีความเสียหายใดๆ ทั้งสองคนรีบออกห่างกันในน้ำขุ่นๆ และเริ่มเตรียมตัวสำหรับการโจมตีต่อไป มันมืดและมีสีน้ำเงินใต้น้ำ มีเพียงสิ่งเดียวรอบๆเขาก็คือทะเล ทั้งสองคนควบคุมอานุภาพพลังงานน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองจมน้ำ มีน้ำที่ลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ภายใต้ฝ่าเท้าของพวกเขา เคอร์แมนดึงชั้นโลหะออกจากร่างกายของเขา เขายกดาบปลายโค้งขึ้นมาอีกครั้งและฟันไปข้างหน้า น้ำถูกดึงไปกับดาบปลายโค้งและการโจมตีสร้างกระแสน้ำวนขนาดเล็กที่กำลังไปหาแองเจเล่ เคอร์แมนยกมือซ้ายและมีเข็มยาวสีเขียวห้าเล่มปรากฏขึ้นเหนือฝ่ามือ พวกมันหมุนตัวหลายครั้งก่อนที่จะพุ่งไปหาแองเจเล่ เข็มผสมกับน้ำวนพุ่งด้วยความเร็วสูง แรงดันที่เกิดขึ้นจากน้ำวนถูกดันเข้าไปในปากและจมูกของแองเจเล่ เขาแทบจะไม่สามารถหายใจได้ เขารีบยกมือขวาขึ้นและสร้างโล่เงินไว้ข้างหน้า ตุบ น้ำวนถูกโล่และเข็มสีเขียวก็ถูกป้องกัน แองเจเล่ซ่อนโลหะและเริ่มเพิ่มชั้นพิเศษเพื่อทำให้แข็งแกร่งขึ้น เขารู้ว่าพลังของเคอร์แมนที่ใช้โจมตีเมื่อมีกระแสน้ำวน เกร็ง เคร่ง ใบหน้าของแองเจเล่ซีดลงและมีเลือดไหลออกจากปากของเขา ผมรู้ทำเสียงไงฮะ เข็มสามเล่ม อ๋อนั่นเป็นอย่างเงี้ยละ ไอเสียงเสียงเข็มพุ่มใต้น้ำเออประมาณนั้นแหละ เข็มสามเล่มยังทะลุโล่และพวกมันก็อยู่ห่างจากใบหน้าของแองเจเล่ไม่กี่เซนติเมตร มีแสงสีเขียวสะท้อนบนผิวหนังของเขา ก่อนที่แองเจเล่จะตอบสนอง เขาก็เห็นเงาสีเขียวมาจากมุมล่างซ้ายของเขา มันเป็นเคอร์แมนและเขากำลังเยาะเย้ย ตุบ แองเจเล่ถูกโจมตีด้านข้าง เขาบินขึ้นไปในอากาศหลังจากถูกเตะจาก ใต้น้ำ มีเลือดกระเด็นไปทั่ว เคอร์แมนลอยอยู่บนผิวน้ำและเฝ้าดูแองเจเล่ตกลงมา เขาเกือบ โทษครับเขาถือดาบปลายโค้งในมือและฟันขึ้นอย่างแรง เคร่ง เคอร์แมนย้ายมาอีกด้านของแองเจเล่และฟันอีกครั้งหลังจากที่โจมตีครั้งแรก เกราะเงินบนร่างกายของแองเจเล่เริ่มฉีกขาด ชายคนนี้ยังคงเปลี่ยนตำแหน่งขณะที่โจมตีแองเจเล่ มันดูเหมือนการต่อสู้ข้างเดียว อ่อนแอ เจ้าอ่อนแอเกินไป เคอร์แมนคำราม ตุบ แองเจเล่ถูกเตะขึ้นในอากาศอีกครั้ง มีรอยยิ้มที่เหี้ยมโหดปรากฏบนใบหน้าของเคอร์แมน และ และแก๊สสีเขียวก็ล้อมรอบดาบด้วยคำสาปเริ่มรุนแรง เขาพุ่งมาหาแองเจเล่อีกครั้ง มันเป็นครั้งแรกที่แองเจเล่รู้สึกหมดหนทาง เขาแทบจะคิดอะไรไม่ออก หลังจากได้รับการโจมตีที่รุนแรงมากมาย เขาเห็นเคอร์แมนหัวเราะเยาะขณะที่พยายามโจมตีเขาด้วยดาบปลายโค้ง ข้าต้องทำเช่นนี้ แองเจเล่ขบริมฝีปากและพ่นเลือดออกมา มีหัวใจสีน้ำเงินเคลื่อนเข้าไปในฝ่ามือของเขา ขณะที่เกราะเงินของเขาแตกเป็นเสี่ยงๆ ในขณะเดียวกันก็มีรอยสีเงิน สามรอยปรากฏขึ้นที่ใบหน้าของเขา พอแล้ว ทันใดนั้นเมลิซ่าก็ตะโกน มีจุดแสงสีขาวพุ่งผ่านอากาศและหยุดระหว่างแองเจเล่และเคอร์แมน จุดแสงขยายขึ้นและเปลี่ยนเป็นแผ่นคริสตัลโปร่งใสที่แยกทั้งสองออกจากกันโดยสมบูรณ์ มีรูนสีน้ำเงินปรากฏตัว กระพริบอยู่บนผิวของ รูปร่างของพวกมัน เปลี่ยนเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกๆสี่ตัว แองเจเล่และเคอร์แมนจ้องมองกันผ่านแผ่นโปร่งใส พวกเขามองเห็นเจตนาฆ่าที่ปรากฏขึ้นในใบหน้าของกันและกัน อย่างไรก็ตาม พวกเขารู้ว่าเมลิซ่าจะไม่ปล่อยให้พวกเขาต่อสู้กันอีกต่อไป ตอนนี้เธอได้ปลดปล่อย กลิ่นอายของเธอ ไม่มีเหตุผลที่จะต่อสู้กันอีกต่อไป ซากปรักหักพังนั้นอันตราย และพวกเราไม่จำเป็นต้องเสียพลังงานของเราที่นี่ เธอพูดเสียง เสียงของเธอดังก้อง แองเจเล่กระโดดลงในทะเลและว่ายน้ำไปที่ฝั่ง เคอร์แมนก็เอาดาบปลายโค้งกลับเข้าไปในชุดคลุมของเขาและตามแองเจเล่ พวกเขาใช้อานุภาพพลังงานไฟเพื่อทำให้เสื้อผ้าของเขาแห้ง อเนกประสงค์จังวะ หลังจากที่ออกจากน้ำ มีไอน้ำสีขาวลอยขึ้นจากผ้าของพวกเขา และร่างกายของพวกเขาก็คลุมไปด้วยแสงสีแดง ผลของการต่อสู้เป็นที่ประจักษ์แก่ส่วนที่เหลือของทีม กรีนไม่มีโอกาสยืนเมื่อต่อสู้กับเคอร์แมน อย่างไรก็ตาม ในฐานะที่เป็นพ่อมดขั้นแก๊ส เขาก็เหนือกว่าปกติ ชายชราเบเลมหัวเราะ คนอื่นๆไม่ได้แสดงความคิดเกี่ยวกับผลของการต่อสู้ แองเจเล่สังเกตเห็นว่าความผิดหวังในสายตาของอินเฟน เอลิซา เอลิซาเบธขอโทษนะเอลิซาเบธมองที่แองเจเล่แต่สีหน้าของเธอว่างเปล่า เจ้าอ่อนแอเกินไป ข้าคิดว่าอย่างน้อย เจ้าก็อาจจะทิ้งบาดแผลบนร่างกายของเขาได้ เคอร์แมนส่ายหัว เมลิซ่าทำไมถึงต้องหยุดเรา เจ้าอาจจะปล่อยให้ข้าฆ่าเด็กนี่ไม่มีเหตุผลที่แบ่งรางวัลกับเขา หุบปากได้แล้ว เมลิซ่าหันกลับไปและชี้ไปที่แผ่นโปร่งใส เคร่ง แผ่นได้ระเบิดเป็นเสียงๆและหายไปในอากาศ เสียงของมันเหมือนกระจกแตก แองเจเล่ก้มหน้าลง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขามั่นใจว่าถ้าเมลิซ่าขอโทษอีกแล้วโอ๊ยสลับกันสองคนนะขอโทษนะ เขามั่นใจว่าถ้าเมลิซ่าไม่ได้แทรกแซงเขาในช่วงวินาทีสุดท้าย จากการระเบิดของหัวใจจะฆ่าเคอร์แมน แต่ระยะเวลาของเธอสมบูรณ์แบบเกินไป สิ่งที่ดีคือไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังจะทำอะไรระหว่างการต่อสู้ ดังนั้นเขาจึงมีโอกาสมากมายที่จะแทงข้างหลังเคอร์แมนในซากปรักหักพัง ผู้ติดตามของพ่อมดไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียว เพราะพวกเขาไม่อยากสนใจไม่อยากขัดใจใครที่นี่ ไม่มีใครในหมู่พวกเขาที่แข็งแกร่งกว่าพ่อมดทางการ เมลิซ่าเป็นผู้นำทีมอยู่ข้างหน้าและเคอร์แมนตามเธอ อินเฟนและเบเลมถูกล้อมรอบไปด้วยผู้ติดตามหลังของทีม แองเจเล่ต้องการรักษาระยะห่างจากคนอื่น แต่แต่อลิซาเบธและแกรนอัศวินทั้งสามคนของเธอเดินเคียงข้างเขา เขาไม่มีโอกาสโต้กลับระหว่างการต่อสู้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงและเลือดก็ไหลออกมาจากแรงกระแทก แต่เขาก็ยังรู้สึกหดหู่ ความแข็งแกร่ง ความว่องไว และความอึดของเคอร์แมนนั้นสูงกว่าแองเจเล่มาก ไม่มีจุดให้เขาได้ทักษะได้ใช้ทักษะดาบของเขาภายใต้สถานการณ์เช่นนั้น เขาควรพยายามที่จะไล่คาถา แต่การโจมตีต่อเนื่องของเคอร์แมนนั้นน่ากลัวเกินไป และแองเจเล่สามารถทำได้เพียงป้องกันด้วยสนามพลังโลหะ เท่านั้น เกราะโลหะเงินสามชั้นแทบจะไม่สามารถหยุดปลายโค้งของเคอร์แมนได้ อย่างไรก็ตาม แองเจเล่สังเกตเห็นว่าแม้ว่าตราจะไม่ได้เปิดใช้งานเต็มที่มันก็ยังทำให้เคอร์แมนสับสนชั่วครู่ได้ มันทำให้เขามีแผนในใจ ทีมยังคงเดินหน้าต่อไป พวกเขาเดินลึกเข้าไปในเกาะ ผิวของเขาขอโทษนะครับ ผิวของเกาะปกคลุมไปด้วยหินสีดำ มีเพียงสิ่งเดียวที่แองเจเล่มองเห็นคือเศษหินและผืนว่างเปล่า มันไม่มีแม้แต่สัตว์หรือพืช ทั้งเกาะนั้นเงียบมาก พื้นปกคลุมไปด้วยเศษหินขนาดเล็ก และทีมก็เดินหน้าระหว่างก้อนหินสีดำ มีลมหนาวพัดผ่านมา ดังนั้น แม้แต่แกนอัศวินก็ดึงปกคอเสื้อของพวกเขา แองเจเล่อยู่ตรงกลางของทีม เขามองไปรอบๆ และตระหนักได้ว่าเขากำลังขึ้นเนินเขา เขาหยิบหินสีดำจากพื้นและเริ่มสังเกตมัน หินดูเหมือนเศษถ่านและเคลือบด้วยฝุ่นสีดำ แต่ฝุ่นก็ไม่มีกลิ่น แปลก ข้ารู้สึกถึงพลังงานเชิงลบของศาสตร์แห่งความตายจากมัน แองเจเล่คิดขณะที่เขาทิ้งหินลงบนพื้น เมลิซ่าเป็นผู้นำข้างหน้า เธอยังคงเดินตามทิศทางที่ชี้โดยอุปกรณ์บนฝ่ามือของเธอ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ทีมก็มาถึงผาขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกสร้างขึ้น จัตุรัสมีสีเทา มีนาฬิกาแดนหินขนาดมหึมาอยู่ตรงกลาง มันมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบเมตร นาฬิกาแดนมีสีดำ และมันดูแปลกเล็กน้อยบนพื้นที่สีเทา ขอบเอียงของมันสูงประมาณ เจ็ดเมตร แต่ไม่สามารถอ่านได้ขณะที่ดวงอาทิตย์ถูกเมฆบังคับ บิดบดบังบังคับอะไร นี่เป็นทางเข้าซากปรักหักพัง เมลิซ่าตะโกนแล้วก้าวไปขึ้นไปข้างบน นาฬิกาแดน นาฬิกาแดนคืออะไรผมไม่รู้นะครับ ทางเข้าหลักของซากปรักหักพังจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน มาหาวิธีเข้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พ่อมดกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆของนาฬิกาแดน แองเจเล่ก้มตัวลงข้างขอบและเริ่มสังเกตรูนที่เขียนตรงเนื้อที่วางอยู่ที่นั่น รูนข้างหน้าเขาดูเหมือนตัว วี ที่เขียนกลับด้าน มีเสียงของลิซาเบธดังมาจากด้านหลัง นี่เป็นรูนที่ใช้โดยองค์กรพ่อมดโบราณ ที่เรียกว่าแก่นแห่งกาลเวลา และมันหมายถึงห้า แก่นแห่งกาลเวลา แองเจเล่ไม่เคยได้ยินชื่อองค์กรนี้มาก่อน มันเป็นองค์กรโบราณที่บูชาเวลา พวกเขานับถือเวลาเป็นพระเจ้าของพวกเขา เป้าหมายสูงสุดของพวกเขาคือการควบคุมเวลาและเปลี่ยนโชคชะตาของพวกเขา อลิซาเบธ อลิซาเบธ อธิบายช้าๆ อย่างไรก็ตาม องค์กรพ่อมดหายไประหว่างสงคราม พ่อมดนับพันหายไปในอากาศบนซากปรักหักพัง บนชายฝั่งตะวันตกขอโทษครับ มันเกือบจะเหมือนว่าพวกเขาไม่เคยมีอยู่ มีคนพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อหาตำแหน่งซากปรักหักพังที่ถูกทิ้งร้างขององค์กรนี้ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ประสบความสำเร็จในการค้นหาข้อมูลที่มีค่าบางอย่าง น่าสนใจ แองเจเล่ลุกขึ้นยืน เขารู้ว่าเขารู้อะไรเกี่ยวกับ เจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับพวกเขาอีกไหม ข้ารู้ ลิซาเบธจ้องสายตาแองเจเล่ ตำนานกล่าวว่ามีพ่อมดระดับสี่หายหลายคนในแห่งในแกนแห่งกาลเวลา และองค์กรนี้แข็งแกร่งที่สุดในฝั่งตะวันตก ระดับสี่แองเจเล่ตกใจ เขารู้อยู่แล้วว่ามันยากแค่ไหนสำหรับพ่อมดที่ไปถึงขั้นต่อไป การทำสมาธิเป็นเวลานานแทบจะไม่เพิ่มพลังจิตของพวกเขา ถ้าประกาศจากทรัพยากรและยาเขาอะไรวะไม่นึงเขานะถ้าปราศจากทรัพยากรยา เขาก็จะแทบไม่แน่ใจว่าชีวิตนี้ที่เหลืออยู่ของเขาจะถึงขั้นแก๊ส ซีโร่สามารถแสดงตำแหน่งทศนิยมได้ถึงสี่ตำแหน่งเมื่อแซงค่าสถานะอย่างไรก็ตามจำนวนมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากสักระยะหนึ่งแล้ว และมันชี้ให้เห็นว่าแองเจเล่ต้องหาวิธีทำสมาธิหรือยาที่ดีกว่านี้ที่เขาที่จะช่วยเพิ่มพลังจิตของเขา นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแองเจเล่ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมภารกิจโดยไม่ลังเล ซีโร่ได้บอกรายการวัสดุที่ต้องการสำหรับการทำยาต้นไม้สังหารแล้ว ดังนั้นสิ่งเดียวที่เขาต้องการตอนนี้คือ หาวัตถุดิบโดยไม่ได้ใช้จ่ายใดๆ จบไปนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับ ก็ฝนยังไม่ตกนะครับ แต่ก็ใกล้ละก็มาสรุปกันสองตอนนะครับ ตอนแรกก็มาถึง อ่าเขาเรียกอะไร มาถึงเกาะมาถึงเกาะที่มีซากปรักหักพังนะครับ ก็เป็นเกาะหิน น่าจะประมาณแบบเกาะหินแบบแกะเกาะล้นๆอ่ะเป็นหินนะครับ แล้วก็ต่อสู้จะต่อสู้ตอนแรกจะต่อสู้กับเคอร์แมนนะครับ แล้วไม่ได้สู้ แล้วก็มาตอนที่สองถึงได้สู้นะครับ ก็ผลปรากฏคือถ้าเอาจริงๆ คือแบบไม่ใช้แบบเขาเรียกอะไรตราหรือระเบิดอะแองเจเล่คือแพ้แน่นอนนะครับ แต่แองเจเล่มีระเบิดนะครับ ถ้าเมลิซ่าไม่ได้หยุดไว้คือเคอร์แมนน่าจะเดี้ยงไปแล้วนะครับ เพราะระเบิดของแองเจเล่มันแรงสี่สิบหน่วยครับ มันแรงมากเลยนะ คือทีเดียวเป่าไปหายได้เลยอะก็ไม่มีอะไรครับ แค่คุยเรื่องซากปรักหักพัง แล้วก็ตัวอักษรไอไออะไรองค์กรการเวลาอะไรอย่างเมื่อกี้ครับ เป็นอักษรโรมันใช่ไหมผมจำไม่ผิด ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว ที่เป็นตัว ไอ สอง ไอ แล้วก็ไอเป็นตัวขีดอะเป็นขีดอะเออในประมาณนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมรับชมรับฟังกันมานะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ จะพัฒนาต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย